ครุฑบาท17เหรียญละ15บาทนะคะครุฑเหรียญครุฑพศ2517เราจะเรียกกันว่าครุฑ17ใช่ไหมคะรับซื้อเหรียญละ15บาท มีมา3เหรียญก็45บาท45บวกกับ140 148 104นั่น148กับ45วะจะ200ละ อันนี้ก็เกิน200ละเนี่ยอันนี้เหรียญครุฑค่ะครุฑเฉียง ครุฑเฉียงเขาก็มา2ปีพอดีเลยครุฑเฉียงเขาจะมี2พศ2522และ2520เนี่ยเหรียญตามภาพเลยนี่20นี่22เหรียญรับเท่ากันค่ะเหรียญละ8บาทเหรียญครุฑเฉียงนะคะที่ตามข้อมูลเขาจะมี2524ด้วยค่ะ2520 2522และ2524 2504 2524จะมีราคาเล่นกันหลักหมื่นหลายหมื่นเลยนะคะถ้ามี ที่บอกอะที่มี ข้อมูลนะมาบอกนะเผื่อว่าไม่แน่นะท่านอาจจะไปเจอโดยบังเอิญและโดยท่านก็ไม่ได้คิดอะไรไม่รู้ว่ามีราคาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมป้านาก็พยายามมาบอก จะได้รู้ว่ามีราคาถ้าท่านเจอถ้าก็ถือว่าฟุกไปเลยนะคะ2524นะคะอย่าลืมนะคะ มี2520และ2522รับซื้อเหรียญละ8บาทส่วน2524รับซื้อราคาหลักหมื่นหลักหมื่นค่ะเป็นหมื่นนะคะ เป็นหมื่นหมื่นนะคะไม่ใช่หมื่นเดียวด้วยนะเป็นหมื่นหมื่น นะคะ2524เนี่ยมาดูกันต่อว่ามีอะไรมาอีกแล้วจะได้เงินเป็นเท่าไหร่ เหรียญ1บาท ตราแผ่นดินพศ2505เหรียญนี้ปกติรับซื้อเหรียญละ3บาท ค่ะ2505ปกติเลยรับซื้อเหรียญละ3บาทเหรียญนี้เขาก็จะมีพิเศษนะทุกเหรียญเลยนะทุกรุ่นทุกแบบเขาจะ มีแบบพิเศษ ถ้าเหรียญนี้ค่ะ2505เดี๋ยวที่แบบพิเศษนี่คือชฎาตรงยอยักษ์อันนั้นมีจริงนะคะชฎาตรงยอยักษ์เล่นกันหลักแสนนะคะหลายหมื่นบาทถึงหลักแสนบาทอะค่ะเนี่ยค่ะชฎาถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้สวยๆก็หลักแสน ชฎาตรงนี้ยอดแหลมตรงนี้ให้ตรงกับยอยักษ์เขาเป็นเหรียญผลิตมาเหรียญเป็นเหรียญตัวอย่างอะค่ะบล็อกเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันนี่ค่ะ2505แบบนี้เลยทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่รู้สึกหน้าเขาจะแบนเลยมั้ง ค่ะ ตัวหนังสือตัวเลขแบบนี้เหมือนกันแต่เพียงแต่บล็อกตรงนี้เขาจะเคลื่อนมานิดนึงชฎาจะตรงยอยักษ์ตรงนี้ เขาผลิตไม่เยอะค่ะ ผลิตเพียงแค่ทำเป็นตัวอย่าง ไม่เยอะ จึงมีราคา ส่วนเบสิกทั่วๆไปก็คือแบบเนี้ยค่ะ รับซื้อเหรียญละ3 บาท ก็จะมีนะคะพอเหรียญผลิตเยอะเนาะเขาก็จะมากลับดูหัว ปกติเหรียญหมุนเวียนหัวขึ้นก้อยลงใช่ไหมคะสลับกัน แต่เขาก็จะมาสลับดูถ้าหัวกับก้อยขึ้นตามกันก็จะมีราคาอันนี้คือเป็นไปได้อยู่ค่ะมีค่ะมี รับซื้อเหรียญต่างประเทศค่ะเหรียญต่างประเทศที่ป้านาถรู้จักนะคะเหรียญตระกูลยูโรค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะป้านาถให้คำตอบได้ค่ะส่งรูปมาถามป้านาถให้คำตอบได้ว่าเหรียญ2ยูโรค่ะรับซื้อเหรียญละ40 บาท1ยูโรนะคะรับซื้อ20 บาทถ้าเป็น50 เซนก็ยังได้อยู่ค่ะ10 บาทค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะตอบได้ค่ะรับซื้อแน่นอนค่ะท่านใดต้องการขายติดต่อทักมาได้เลยค่ะ รับซื้อเหรียญต่างประเทศค่ะเหรียญตามภาพที่เห็นนะคะเป็นเหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะจะมี1ดอลลาร์ และ2ดอลลาร์เหรียญประเทศเขามีความแตกต่างของเราคือเหรียญค่าเหรียญน้อยแต่เหรียญเขาใหญ่ขนาดใหญ่ค่ามูลค่าเยอะ ขนาดจะเล็กกว่านะคะอย่าง1ดอลลาร์จะใหญ่2ดอลลาร์จะเล็กค่ะ1ดอลลาร์รับซื้อ10 บาทนะคะ2ดอลลาร์20 บาทค่ะ ขอบคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายค่ะดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคะในความที่ไม่มีอะไรค่ะดูสิเขาแอบมีนะคะแอบมีอะไรอยู่ค่ะมีเหรียญเงินนะคะ150 บาทนะคะเหรียญนี้รับซื้อ600 บาทเลยนะคะเนี่ยค่ะเหรียญเดียวได้600 บาทดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ในความที่มีอะไรนี่แหละค่ะ ส่งมาได้นะคะมีอะไรก็ส่งมาได้ไม่มีอะไรก็ส่งมาได้ค่ะ เหรียญเงินค่ะชนิดราคา150 บาทค่ะวาระนะคะ เจ้าฟ้าสิรินธรนะคะทรงสำเร็จการศึกษาเหรียญนี้ค่ะเหรียญเดียวค่ะขายได้600 บาทค่ะ เหรียญที่ระลึก8เซียนค่ะสมาคมจีนนะคะสร้างทูลเกล้า ถวายในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยค่ะที่เหรียญจะมีเขียนเลยนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะเนี่ยค่ะ ตราสัญลักษณ์ปี ครองราชย์50 ปีค่ะปีกาญจนาภิเษกนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะมีรูปเซียนนะคะมีภาพนะคะ เราจะเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญ8เซียน เหรียญกระสาบที่ระลึกค่ะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตพระนครนะคะพ.ศ. 2504เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรก ในหลวงรัชกาลที่9คู่กับพระราชินีนะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกรวมๆวาระนะคะแบบนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละ4 บาทค่ะส่วน WHO เสด็จนิวัตพระนครโปรยข้าวนะคะอันนั้นจะแยกให้ค่ะรับซื้อ15 บาทแต่ถ้าทั่วๆไปรวมๆมาแบบนี้ค่ะเหรียญละ4 บาทนะคะ รับซื้อเหรียญต่างประเทศค่ะ เหรียญที่มีเรทแลกได้ที่มีราคารับซื้อนะคะ ราคารับซื้อ ราคาที่ร้านกำหนดค่ะ เหรียญ2ยูโรนะคะ รับซื้อเหรียญละ 40 บาทค่ะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ชนิดราคา 150 บาทวาระนะคะ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติค่ะ รับซื้อเหรียญละ 600 บาทค่ะ เหรียญเงินที่ระลึกชนิดราคา 600 บาทค่ะ วาระ 75 พรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 700 บาทค่ะ เหรียญ50 สตางค์พศ 2493 รับซื้อเหรียญละ 15 บาทค่ะ 2493 นะคะ จะมีชนิดราคา 5 สตางค์ 10 สตางค์ 25 สตางค์ และ 50 สตางค์ รับซื้อราคาเดียวกันค่ะ เหรียญละ 15 บาทค่ะ ส่วนเหรียญ1 บาท 2493 ราคาหลายหมื่นบาทถึงหลักแสนบาทค่ะ เหรียญ25 และ 50 สตางค์ค่ะ 25 สตางค์ 2,500 50 สตางค์ 2,500 รับซื้อเหรียญละ 1 บาทค่ะ ส่วนเหรียญ1 บาท 2,500 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญต่างประเทศนะคะ เช่นเหรียญในภาพนี้ค่ะ ย่อยๆนะคะ ส่วนมากจะเป็นเหรียญเกาหลี เหรียญย่อยๆ เหรียญนี้แลกไม่ได้นะคะ เหรียญที่ย่อยๆแลกไม่ได้ค่ะ รับซื้อเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 100 บาทค่ะ ส่วนเหรียญที่มีเรทแลกได้คิดตามเรทให้ค่ะ เหรียญสตางค์รูค่ะ รับซื้อเหรียญสตางค์รูนิกเกิลและทองแดงค่ะ ตังรูเขาจะมีนิกเกิลทองแดงเงินนะคะ สตางค์รูนิกเกิลและทองแดง ชนิดราคา 5 ตังค์ 10 ตังค์และ 1 สตางค์และครึ่งสตางค์ด้วยค่ะ รับซื้อเหรียญละ 7 บาทค่ะ